สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวทำเต้าเจี้ยวหลนกันค่ะ ตั้งแต่แม่เสียไปนะคะ Wimol ก็ยังไม่ได้ทำทานเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้โอกาสนะคะ Wimol จะมาทำเต้าเจี้ยวหลนทานกันค่ะ Wimol ชอบทานเต้าเจี้ยวหลนนะคะ เพราะว่าชอบทานผักค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ทานผักนั้นมีประโยชน์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เต้าเจี้ยวไปล้างน้ำหลายๆรอบค่ะ เพื่อจะได้ลดความเค็มลงค่ะ Wimol ล้างประมาณห้าครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำพักไว้ค่ะ แล้วเราก็มาล้างผักต่อนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเหมือนกันค่ะ ก่อนไปปรุงอาหารนะคะ Wimol ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Wimol ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ Wimol จะทำเมนูอาหารที่เกี่ยวกับตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ เพราะว่าพักนี้ Wimol เป็นหวัดบ่อยค่ะ จะต้องกินสมุนไพรที่ขับไล่หวัดและก็มีประโยชน์มากมายค่ะ ส่วนเต้าเจี้ยวของ Wimol จะใส่ข่าไปด้วยนะคะ ข่านี้เราจะเลือกใช้ที่ไม่แก่จัดหรืออ่อนจัดนะคะ Wimol จะซอยข่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หอมแดงเช่นกันค่ะ ซอยบางๆ ส่วนใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ฉีกก้านตรงกลางออกนะคะ แล้วก็ฉีกเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ เพิ่มรสเผ็ดและก็สีสันนะคะ โดยจะใส่พริกชี้ฟ้าสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ส่วนสีแดง Wimol หาซื้อไม่ได้ค่ะ เลยใช้แค่สองสีส่วนประกอบต่างๆของเราก็พร้อมแล้วนะคะเครื่องปรุงนะคะ
ส่วน
Wimol จะใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และเกลือนิดหน่อยค่ะ เต้าเจี้ยวของเราแช่น้ำพอสมควรแล้วนะคะ ล้างให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำมาปั่นค่ะ ปั่นรอบสองนะคะ Wimol จะเติมกะทิลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้น้ำกะทิเข้ากับเต้าเจี้ยวนะคะ เมื่อเราได้เต้าเจี้ยวแล้วนะคะหมูบดมาคลุกเคล้ากับเต้าเจี้ยวให้เข้ากันค่ะ
น้ำ
เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วเรานำมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ และคนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเต้าเจี้ยวของเราข้นเกินไปนะคะ เติมหัวกะทิลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ และคนต่อไปนะคะ คนอย่าหยุดนะคะ เพราะว่าเราทำแบบข้นๆ เดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ค่ะ เมื่อเห็นว่าหมูสุกแล้วนะคะ เราเติมเครื่องปรุงเลยค่ะ โดยจะใส่น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขามเปียกค่ะ เมื่อลองชิมรสชาติแล้วนะคะ เขายังไม่เค็มก็เติมเกลือลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปค่ะ โดยเราจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่าลงไปก่อนนะคะ และคนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยหอมซอยค่ะ และเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปค่ะ สีสันของเต้าเจี้ยวนะคะ และจะมีรสเผ็ดนิดหน่อยค่ะ เต้าเจี้ยวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ รับรองอร่อยถูกปากค่ะ